โอ้ ดีไซน์ วันนี้กินอะไรคะ
เห็ดถอบ
เห็ดถอบหรือว่าเห็ดเผาะนั่นเองนะคะทุกคน นี่ โอ้โห มื้อแรกของปีนี้เลยใช่ไหมคะดีไซน์ อันนี้ของโปรดของหนูใช่ไหม ชอบกินใช่ไหมคะ อร่อยไหม
อร่อย
แม่ว่าวันนี้อร่อยนะ หอมเนาะ เห็ดใหม่ นี่ดีไซน์ลองจิ้มหรือยังน้ำพริก เพิ่มรสชาติ ลองกินน้ำหรือยัง หนูลองซดน้ำยัง อร่อยไหมน้ำ
ไม่รู้อะ
<laughs> ก็มีรสชาตินิดนึงไง แต่ถ้าหนูจิ้มน้ำพริกมันก็จะอร่อยขึ้น ลองจิ้มไหม ลองจิ้มนิดนึง นิดเดียวเพิ่มรสชาตินี่
หอมนะ
ทุกคนบ้านใครเรียกว่าเห็ดอะไรนี่ ของเราเรียกว่าเห็ดถอบเนาะ
โคตรแพงอ่ะ
ภาคกลางอาจจะเรียกว่าเห็ดเผาะนะ ภาคอีสานไม่แน่ใจเรียกว่าอะไรนะ นี่ดีไซน์ชอบกินมากนะทุกคน คือถ้าหนูเอาอันไหนมากัดให้ดูหน่อยสิ คือถ้ามันเป็นเห็ดอ่อนมันจะขาวใช่ไหม อันนี้อ่อนไหมอ่ะ หนูลองดูให้แม่หน่อย ไหนดูดิ น่าจะอ่อนนะ เพราะว่า
แก่
แก่เหรอ
แก่
เวอร์
อ่อน
ไหนดูดิ อ่อนใช่ป่ะ
อ่อน
นี่นะคะทุกคน ใช่ โอ้ย อ่อนมาก ขนาดเม็ดใหญ่แต่อ่อนนะ คือถ้าอ่อนอ่ะ ข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะ แบบเขาเรียกว่าจะนุ่มๆอ่ะ ละมุนมาก แล้วมันจะหอม แล้วก็หวานอ่อนๆอ่ะเนาะ อร่อยมากทุกคน ใครชอบกินบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ ใครชอบกิน ใครไม่ชอบกินเพราะอะไร คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะทุกคน แล้วขอบอกว่ามันเป็นไงคะ รู้ไหมดีไซน์ เมื่อกี้แม่ได้ยินหนูคุยกับเพื่อน เพื่อนหนูบอกว่าอะไรนะ เห็ดที่แพงๆใช่ไหม ใช่ไหม พอมันแพงเพราะอะไรหนูรู้ไหม เพราะมันหายาก ใช่ ปีหนึ่งมีให้กินครั้งเดียวอะ แล้วมันไม่ได้ออกทุกปีนะ บางปีก็ไม่มี
ถ้าฝนไม่มี
ใช่ คือแบบว่าเขาเรียกว่าต้องฝนตกแล้วตกแบบเว้นช่วงด้วยนะ แบบว่าตกหนักติดต่อกันสัก 2-3 วัน หรือว่าแบบตกหนักๆอ่ะ แล้วก็เว้นช่วงให้มันร้อนอบอ้าวอย่างเงี้ย มันก็จะเกิดเห็ด
ไม่ มันจะออกตรงอันนี้ด้วยที่มันไฟไหม้อะ
ใช่ แล้วก็ไม่ได้ออกบนดอยทุกที่ด้วยนะ ออกเป็นบางจุดบางที่ด้วย มันก็เลยหายากนะทุกคน นี่ วันนี้แม่กุ้งซื้อมาครึ่งกิโล 160 บาท ปีนี้ถือว่าไม่แพงมากนะ เห็ดน่าจะเยอะปีนี้ไม่แพง และบางปีไม่ได้กินด้วยเนาะ บางปีคือไม่ออกนะทุกคน บางปีไม่มีเลย เหมือนเคยอยู่ปีหนึ่งที่มันแพงๆอ่ะ 200 กว่าจำไม่ได้นะ ใช่ นี่
ตอนออกใหม่ๆ 400 กว่า มีคนบอก
แต่เราไม่กินไง เรามากินตอนนี้ ตอนที่มันมีเยอะละ ตอนมันมีน้อยแม่ก็ไม่ซื้อกินนะ เพราะว่าแม่เลือกไม่เป็นไง แล้วแม่ไม่แน่ใจไงว่ามันเห็ดใหม่จริงไหม หรือว่าเขาเอาเห็ดเก่าปีที่แล้ว ปีก่อนมาขายอะไรเงี้ย
ตายแล้ว
แต่อันเนี้ยคือมันออกมาเยอะแล้วไง ตอนนี้มันมีเยอะแล้ว แล้วเราก็เลยแบบโอเคอะ ถ้าเห็ดเก่าเขาน่าจะขายไปหมดแล้วไง ตอนนี้ก็คือเห็ดใหม่แล้วไง
เอากลับมาขายได้เหรอ
เอ้า ก็เอามาปนๆได้ไง ใช่ เห็ดกระป๋องไง
มันไม่เน่า
ไม่เน่าค่ะ
เขาอยู่ในกระป๋อง
ใช่ คล้ายๆเขาดองไว้อะ แต่อันเนี้ยเห็ดใหม่ เห็ดใหม่มันจะหอม มันจะอร่อยไง ใช่ป่ะ โอเคนะคะทุกคน วันนี้ดีไซน์ก็ได้กินข้าวกับแกงเห็ดถอบของโปรดนะคะทุกคน นี่ใครชอบใครไม่ชอบคอมเมนต์มาคุยกันได้เนาะ ตอนนี้ก็ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ <laughs>